สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับแหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามที่ได้เสนอ ในเรื่องของการ อัปเดตนะครับพวก หนองคลองต่างๆนะครับที่เดวิทนาก็เคยนำเสนอไปก็มีเพื่อนๆนะครับถามว่า คลองนี้ผ่าน หน้าแล้งไปได้ไหมนะครับก็ วันนี้ก็มีคำตอบนะครับก็คือว่าช่วงนั้นก็ตอบไม่ได้ก็เนื่องจากยังไม่ผ่าน ยังไม่เข้าฤดูฝนในปีที่2นะครับหลังจากที่ขุดคลองไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ผ่านฤดูฝนเข้ามาแล้วก็มีฝนตกมาบ้างนะครับ ก็เนื่องจาก 2 วันที่แล้วก็ฝนก็ตกหนักนะครับเดวินาก็ เลยถือโอกาสนี้นะครับอัปเดตคลองนะครับว่า คลองผ่านแล้งได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาเดินดูนิดนึงนะครับมาดูครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือหนองน้ำนะครับที่ เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ก็ เป็นหนองน้ำที่เปิดออกใหม่นะครับเมื่อปีที่แล้ว ก็ปีที่แล้วก็มีน้ำขึ้นเต็มฝั่งนะครับ แต่เมื่อถึงเข้าฤดูแล้งนะครับเนื่องจากบริเวณนี้ก็เป็นโคกนะครับ โคกซึ่งอยู่สูงมาก ก็ หลายคนนะครับรวมทั้ง เดวินาเองนะครับก็ กังวลนะครับว่าน้ำจะไม่ผ่านแล้งนะครับ คือก็จะหมดไปในหน้าแล้งแล้วก็เติมใหม่หน้าฝนแบบนั้นก็คงจะ ไม่ต่อเนื่องในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นปลานะครับ ซึ่งปลาบางชนิดก็มี อัตราการโตนะครับขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นพวกปลาในนะครับ เมื่ออายุ3 ปี 4 ปีเขาก็ตัวหลายกิโลนะครับ ปลาบึกนะครับลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงเป็ดไปด้วยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมี ปัจจัยหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับพวกอาหารแหล่งอาหารนะครับ ตอนนี้ดิมนาก็เริ่มหัดเลี้ยงเป็ดนะครับซึ่งก็มีหนองน้ำรองรับนะครับ ก็เข้าเรื่องนะครับก็คือ หนอง น้ำแห่งนี้นะครับ ตอนที่แล้งที่สุดนะครับก็ ความลึกของบริเวณใจกลางนะครับก็จะอยู่ที่ 2.50 เมตรนะครับ ก็วัดคร่าวๆนะครับก็ไม่ ได้เอาตลับเมตรอะไรวัดก็ลงไปอย่างดูนะครับความสูงของตนเองแล้วก็ ระดับของน้ำนะครับก็น่าจะอยู่ที่ 2.50 เมตรนะครับ ส่วนบริเวณคอคอดนะครับที่ต่อกับ คลองตรงนี้นะครับที่ต่อกับคลองตรงนี้ ก็จะอยู่ที่ราวๆ50 เซนนะครับตรงนี้50 เซน ส่วนในคลองนะครับก็ ตอนนี้ระดับน้ำก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อฝนตก มาก็ ครั้งสองครั้งนะครับระดับน้ำก็ขึ้นมานะครับ ก็ท่วม ขอบฝั่งขึ้นมาบริเวณหญ้านะครับ ก็จะเป็นที่อาศัยของพวก ลูกปลานะครับพวกลูกปลานิลนะครับที่เกิดเองตามธรรมชาติ เนื่องจากเดวินาก็ปล่อยปลาเพียง ครั้งเดียวนะครับ ซื้อจากกรมประมงมาก็เคยนำเสนอไปนะครับ ตอนนี้ระบบนิเวศก็จะ เข้ามาสู่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือความชุ่มชื้นและก็ฤดูฝนนะครับ เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ ประกาศให้เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ราวๆวันที่ 20 นะครับน่าจะเป็นวันที่ 20 พฤษภานะครับตอนนี้ก็ผ่านวันที่ 20 มาแล้วนะครับ ก็ เป็นที่น่าดีใจนะครับที่ คลองนี้ก็สามารถที่จะเก็บน้ำผ่านฤดูแล้งมาได้นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับความต่อเนื่องในเรื่องของการ สร้าง ที่อยู่อาศัยนะครับสร้างแหล่งอาหารก็จะ สามารถทำได้นะครับโดยที่ไม่ยากลำบากนักเนื่องจาก ก็มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนต้นไม้ต่างๆก็ยินดีนะครับ กับต้นไม้ต่างๆที่เขาสามารถที่จะผ่านฤดูแล้ง ปีนี้ปีแรกนะครับก็ผ่านมาได้นะครับก็ เดวินาก็ รู้สึกยินดีนะครับก็ ถือโอกาสนำเสนอนะครับ ในคลองแห่งนี้ ในส่วนที่เป็นบริเวณนะครับที่อยู่ตรงนี้ก็ ตอนแล้งสุดก็น่าจะอยู่ที่50เซนนะครับ แล้วส่วนที่ลึกก็จะอยู่ที่เมตร20ถึงเมตร50นะครับ ในส่วนที่ตื้นก็คือดินสไลด์ลงมานะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับดินสไลด์ลงมาก็ น้ำก็จะอยู่ที่50เซนนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ พวกสัตว์น้ำต่างๆปลาก็สามารถที่จะ อยู่อาศัยได้นะครับแม้กระทั่งในคลองแล้วก็ในหนองคาดว่านะครับปีหน้า น้ำก็จะมีระดับที่ สูงกว่านี้นะครับในหน้าแล้งก็เนื่องจากเดี๋ยวนะก็พยายามที่จะไม่สูบ ใส่ข้าวมากจนเกินไปนะครับก็ปรับเปลี่ยนวิธีทำใหม่อาจจะ สูบใส่บ้างแต่ไม่ให้ขังมากแล้วก็ให้มีความชื้นพอที่ข้าวจะอยู่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวนะก็ขอจบคลิป การอัปเดตคลอง ในเรื่องของการ คลองที่ผ่านหน้าแล้งนะครับก็ถือว่า เป็นความสำเร็จ อีก ครั้งหนึ่งนะครับที่ สามารถ ที่จะ ผ่านหน้าแล้งนี้ไปได้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม จนจบสวัสดีครับ